ให้โยให้โยด้วย
ให้โยให้โย
ให้โยอ่ะใจมามาจากไหนเนี่ย
อ่ะได้ได้ได้
เอาซ้ำนี่ซุปเอาสูเอาเด้อสูน้ำเกี่ยง
อีหนู
อ่ะยี่หวานยี่หวานหนึ่งทีอ่ะกระยาวรางวัลยี่หวานหนึ่งทีจ้ะอะไรเฮ้ยอาปากขวขว
ซินเจียยุอีเร็วขอแตงกันเร็วขออ่านแองเป่าเร็ว
ลือยี่หวานหนึ่งทีแล้วเร็วอันหนึ่งสองสามหมอยเอาไปยังไปใช้นี่
หนู
ไปใช้มือนี่
ไหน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 
เล่นทำไมคะ นี่นี่
สีความแล้วเอานั่งไปอยู่สีขาวไปนางอยากคว่ำ
เอาไปอยู่สีขาวสียิ้ม
เพราะว่ามันติ่งไปได้ไงมันเป็นหลุม
อุ้ยแห้งค่ะ
มันแห้งคืออย่าง
อาจิจริง
นอนเหมือนกัน
อะเต่าเอาหน่อย
เราจะเอาออกไว้บนนอนมันดูคือมันเอ็นหลังถึงเด่นตกตกมัน
เฮ้ยสวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
เอาเนี้ยเอาซ้ำนี่สุกน้ำเสร็จเอาเรื่องนี้นี่ฮะ
นาลีก็เป็นแบบนั้นวะ
นั่นนั่นตัว
นอนลงก็เป็นอย่างนี้ห้องเต้เอาสีขาวไปเลย
เอาจู
สวัสดี
สวัสดีครับเอาฝนมาน้ำเตะเอาฝนมาน้ำเตะ
มาหอดแล้วแม่แรง
ถือว่าไรฝน
แม่แรงมาหอดแล้วฝนเศร้าแล้ว
ฝนเดือนกับซ้าเดือนกับซ้าตัวไรฝนมาแล้วคุณยายสวัสดีค่ะ
ตอนพี่ลุงโทรมามันอันบ่ตกเด้
สวัสดีค่ะ
แม่นบ่
โอ้ยไปครับกันมาแน่นอน
จะเมื่อใด
มาแต่หมู่บ้านนี่ครับ
เตี้ย
คนสวยลิต้าคนสวยเอาของมาให้หนูเล่นด้วย
ว้าวว้าวอีหลานรีเจน
เอามาให้หนูเล่นด้วย
เป็นหมาคักแน่แท้
นาฮี
น้อมสิฮ้อนหวยแล้ว
เดี๋ยวเขาถามเราก่อน
เอาก็เป็นแต่สร้างแผล
บ้าน
เจ๊กน้อย
บ้าน
เจ๊กน้อย
พี่น้องแยกหัวใส่
เก๊กน้อยเก๊ก
ตาที่ลงตา
แพ้ไง
มันกำลังสีใหญ่เป็นสาวแล้ว
อืม
อะเก๊กน้อยเก๊กน้อย
อยู่บ้านบ้านหนองคูเออ
เก๊กน้อยเก๊กน้อยเก๊ก
มันแห้งกับแห้ง
เออเปิ้ลโทรมาว่าส้มนั่นไปส่งนะหลวงพ่อก็เลยโทรมา
สีมาลายฝนคุณยาย
หาหลวงพ่อนะ
ไม่น่าว่าหรอก
ไปหาหลวงพ่อครับครับ
ไม่ว่าหนูเอาหนูเข้าไปในบ้านยายเด้อยายกันย่านย่านน้ำน้ำมันอีหยังลงในโบกจังสินะ
อันนี้ฝั่งนี้กำลังทำอะไรเนี่ย
อันนี้กำลังจัดสรรรางวัล
จับสัญญาณวันนะครับผมวันนี้ทีมงานเราได้ทองกันไปทั่วหน้า แจกทองกันไปทั่วหน้าลุ้นรับมันบอจับสลาก ลายมือป่ะนี่แล้วเบิ่งลายมือคุณครูก่อน โอ้ สวยสวยสวย อันนี้เป็นแก้วแดนเซอร์ แก้วเครื่องเสียง แก้วอะไรแบบว่า แล้วก็จะกระจายรางวัลให้บุคลากรแบบให้ครบแบบว่า ไม่ได้ครบทุกคนแต่ว่าก็ได้เกือบทุกคนอยู่ แล้วก็ใครไม่ได้ทองก็ได้พวกพัดลม พวกเครื่องทำน้ำร้อน หม้อนึ่ง <laughs> เออเขาหนาเสียดเนาะเครื่องทำน้ำร้อนเนาะ
อีต้นขา
เขาเมื่อในบ้าน
อาจารย์อาจารย์
เขาเมื่อแล้วบาดนี้น้ำบ่มีได้อยู่นี่บ้านเมื่อบ้านคันน้ำอยู่อันนี้นะ
หนูจ๋า
น้ำไหลออกจากนี่นะไหลบ่ลง
อันหนูจ๋าหนูจ๋าหนูจ๋า
สองถุงหมดไงก็บ่ลงมันสิงานเขาเลยออกมาอีกไปกี่ว่า อยู่ร้านอยู่หันก็อยู่หันเขาก่อนสั่นวันร้านเขาก็มามือละมือเขาก็เอานี้กับอยู่คือเก่าน่ะอยู่กับยายคือเก่าน่ะ มันบ่ได้ย่านล่มล่มนี่ปุ๊บตายโลดบาดมันล่มหลายเที่ย เลยว่าไม่ผู้ใดเฮ็ดให้เด้
โอ้ย
ไปบ้าน
เหนื่อย
มือแบบนั้นแล้ว
แต่ละรูป
อันลูกลูกเพื่อนนั่นนั่นบ่ลูก
อันนี้มือถือเราก็แจกนะครับ
ไม่ถือออกมาเลย
อันนี้
แค่ของเรา
แม่ในเพื่อนจับฉลากเอาของสินะ ไม่ทุกคนแต่ว่าก็ถ้าไม่ได้อันนี้ก็ได้พัดลมได้อะไรแทนสินะ
รางวัลแต่ว่าแตกต่างกันไป
แม่น
อะไรถืออะไรทั้งหมดอ่ะ อันนี้คือแค่
มาเดี๋ยวมาโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์
ผู้รักษาผู้สู
ปิดผ้าออบหลอดก็แน่
มันบ่มีบินโทรศัพท์เป็นสนิท
บ้านหลาย
อามวยจะเดี๋ยววะนี่อามวยมาได้ใส่นี่ฮะ
อ่ะ
อามวยบ้านหินเหล็กไฟป่ะนี่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อันนี้เพื่อนอันเดียวกันเบิดนี่ว่านี่ท้องนี่
หืม
บ่ได้แยกมันบ่
อันไหน
สวัสดีค่ะ
มันสิมีอัน
พรุ่งนี้หนูก็ไปอุดรแล้วค่ะ พรุ่งนี้หนูจะไปไหว้ตรุษจีนที่อุดรค่ะ พรุ่งนี้หนูไปไหว้ตรุษจีนที่อุดรค่ะ ตรงตรงฉี่ <laughs> อันนี้รอยอะไรคะเนี่ย รอยเล็บใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้รอยเล็บใช่ไหม